ช้างทั่วโลก สัมผัสผิวช้าง ฟันช้าง มีฟันช้าง มีกะโหลก ทำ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 
ไหนเราซื้อเดชลุงเดชซื้อของลุงเดชบ่ ไหนของเล่นลุงเดชไหมลูก
เฮ้ย
ลุงเดชมีรถอยู่
อันนี้แก๊งสามเกอ เดี๋ยว
กลับมาก่อน
กลับมาก่อนค่อยซื้อมา ตามไปบึงไดโนเสาร์ก่อนค่อยกลับมาซื้อ
ไดโนเสาร์
หุ่นยุพุ่นเด็ก เออ
เหรอ
แม่
ครับ
จะลงพวกอันนี้แม่
เอาอะไรลูกเอาอะไรลูกมามามา
แม่หนูอยากเล่น
เอาอะไรคะ เอาเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆมาหาแม่ค้าหน่อยเร็ว
เออ
เอามามาลูกมามามา
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวไหน
พี่บัวมีตังค์เหรอ
โออิชิไหนตัวไหนลูก
เส้นนะเส้นใหญ่ไปก่อน
เอา ในโออิชิเป็นยังไงอะ
เส้นใหญ่ไปก่อนลูก
บ้าบอแล้วเส้นยาก
เส้นใหญ่ไปก่อน
เส้นก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่า
โอ้ยดอก
เลี้ยงก็ได้อยู่3 คนอยู่
<laughs>
มือเดียวได้แต่หลายบ่ได้
จ้าบาทค่ะ ต้นบัวไหม
เอาไหมลูกมามามา
ต้นบัวตุ๊กแกไหม
บ่เคยซื้อของ เออถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
มาลูกน้อยมา
บักหลาถือไว้ก่อน
พี่บัวจะเอาไปให้หนังพี่บัวก็มาฝากไว้ก่อน
เออ
เอาแต่น้ำก่อน เพราะมันถืออย่างเดี๋ยวนู้นตัวเขาไปได้หนังเดี๋ยว
เออ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวว่าได้ไหมพ่อมาซื้อ
เออ
ได้
ได้
เอาแต่น้ำมา
โอ้ยได้บ่น้อยอันนี้น้อยล่ะไอ้ผู้หญิงล่ะผู้หญิงล่ะลูกช้างสีอะไรครับ
บ่ยอมบ่
พ่อในลูกสาวมีไหม
มีอยู่ข้างในแล้วสาวพ่ายบึง
โอ้ยทำไมเก่งจัง
ได้
ต้นบัวมาดิลูก
มานี่มานี่ลูกมานี่
นี่เด้เอาไป
ในลูกสาวมีไหม
ทางเข้าพิพิธภัณฑ์ อ้าว
เอาให้เข้า
เขาบ่ให้เข้าบ่
ไปเป็นลูกดู
เขาบ่ให้เข้าเดี๋ยวก่อน ฮะ
มีที่
อ้าว
พ่อ
เขาบ่ทันเปิดบ่ เขาบ่ทันเปิดแล้วเขามาเฮ็ดหยัง ฮะ
เอาบ่เป็น
เฮ้ย ช้าง
เฮ้ยลูก
ว้าวครับนี่คือด้านใน โอ้ โอ้ช้าง โอ้ ช้าง ว้าว เฮ้ยเฮ้ยช้างโหน เฮ้ย
พ่อดู
เฮ้ย
พ่อดู
ต้นบัวยิ้มยิ้ม
เฮ้ยไปนั่ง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 ไป
อ่ะยิ้มนะ
ไปนั่งเนาะ
ช้าง
อ่ะหนึ่งสอง
ถ่ายรูปให้ต้นบัวไปยืนยิ้ม
อ่ะหนึ่งสอง
ใช่ช้าง
<laughs> ยิ้มแล้ว
ช้างตัวไม้
อ่ะยิ้มยิ้มมาถ่ายรูปให้อ่ะ
เออ
หนึ่งสอง โอเคไปอู้ช้างใส่แว่นตา
นี่เขาทำเสร็จมาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่
พี่คะพี่เดินมาพี่เห็นไดโนเสาร์ไหม
ผม เข้ามาเป็นแบบ ครั้งแรกส่วนมากจะมีคนมานี่เขาจะมาถ่ายข้างบนนี้นะเดินถ่าย บนนี้
เห็นไหมน้องไปแล้ว
ว้าว
Are you happy?
เออ yes
Yeah.
<laughs> ลูกฝรั่ง
พ่อ
อิหยัง
ดูติ
ลูกคอมเมนต์มาหน่อย
อิหยังนะโอ้ยลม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 
อุ้ยสียังนั่น
ลูกศิษย์จานเหมาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมสร้างไหมมีผมสร้างไหม
รอพี่บัวด้วยจ้ะพ่อ
เออ เออ
สียังรู้ เขาจับข้างออกได้ปะนี่
ไหน ช้างดึกดำบรรพ์ฝั่งนี้
ทางนี้ลูกอ๋อนี่ไง
อ้าว นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์อุ้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อุ้ย
It's dinosaur.
อุ้ยพี่บัวมันจะกัดหำพี่บัวมันนี่เฮ้ย ว้าว
อ๋อมาจับเข้าไปตัวปลอม
โอ้ยย่าน
ตัวปลอม
ไม่เป็นไรมันหยุด
ย่านบ่
บัวยืนมาจะถ่ายรูปให้
แล้ว ไม่เป็นไรมันหยุดแล้ว
เฮ้ย
Mother Day หันมาเอาไว้ Mother Day
ว้าว
บัวหันมา
ไปจับไป
แล้ว
ไปจับไป
พ่อ
เฮ้ย ไปจับบึ้ง
บัวหันหน้ามาแม่จะถ่ายรูปให้
ไป ไปจับบึ้ง ไปจับบึ้งมันตอบป่ะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เป็นอย่างเลยนะ
จับเบาๆนะลูกจับขาดูดิจับขาเบาๆ
โอ้อีหลายย่านนะมาจับมาใกล้ๆมา
พ่อ
มาแม่พาไปมาจับต่อแม่ก็ได้
พ่อ
ไม่ หยุดหยุด
ดู
ข้างในเขาก็จัดสวน
นี่ ไม่กลัว มันหยุดมันน่ารักแล้วไป
เลยถ่ายรูปให้หนูหน่อยว่ะ
ไป
อยากถ่ายกับลูกไหม
ไม่กลัว
เฮ้ย
หัวยัง
กลัวนี้
เอา
กลัว เฮ้ย
ไป
ไม่ต้องไหมแม่
โอ้โห เขาทำดีมากเลยฮะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาข้างในเลยนะโอ้โห มันสุดยอดมากเลยนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวเลย ไม่คิดว่าบ้านเราจะทำแบบนี้ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ทำได้เหมือนมากเลย ดูครับมีพัดลม3 มิติด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยพี่น้องว้าว นี่จำลองช้างอูแค่จอนี้กี่บาทแล้วเนี่ย โอ้ไม่ใช่เขาฉายโปรเจคเตอร์ ห้องนี้น่าจะหมดเป็นล้านแล้วห้องนี้
เพราะมันมีด้าวมันเหมือนกับ
มาดิบัวมามาดิ
มันมีตรง
ไปบัวบัว
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ไป คุณย่า
ไปเดิน มา ต้นบัวกลัวเสียงดังหมดหรอก ไป
โอ้ยทางออกก็ดิ ถ้าออกอะไรดิเบิร์ดเลยดิ
เบิร์ดบอ
แม่
เอาเหรออุ้ยอุ้ยมีอะไร เฮ้ย
โอ้นี่เด้
อ๋อนี่เป็นทางเข้า
ช้าง
โอ
อุ้ย้
ย
ชอบข้ามน้ำแดงบ่ลูก
นี่เป็นทางเข้า อุ้ย อุ้ยนี่ก็ช้าง
ไหนมาดูตัวนี้ก่อนมาดูตัวนี้ก่อนลูก
นี่ ดูนี่ก่อนมา
ไปค่ะ
โอ้โหเราเข้ามาไงวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยดูข้างหน้าดูข้างหน้านู่น อุ้ยเราเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งกันดีกว่า
อันนี้มา
ว้าว นี่เป็นการจำลอง ประกำอู้เขาทำ texture ได้แบบ เป็นดินนะเป็นดินมีต้นไม้เลยนะ โอ้โห ทำถึงมากเลยนะครับ ฮะ อะไรนะ กลัว <laughs> กลัวใคร <laughs> นี่ลูกไม่ได้ชอบนะลูกกลัว อ่อนว่าเพิ่งบอกหนีอ่อน อ่อน มีบอกหนีพร้อมเด้ ว้าว อ๋อนี่เป็นพิพิธภัณฑ์
อย่างดีเลยพ่อนี่ข้างใน
นะฮะชาวกวยนะครับ
เอลซ่า อ้าวไปดีแค่
โอ้นี่ฮะ โอ้โห
หนูจะไปเอาช้างที่เขาไม่ได้นะ นี่ไง
นี่ มีบอกช้างด้วย ช้างมีกี่ร้อยตัว นะฮะโอ้โหเยอะมากช้างป่า ฮะมีบอกจำนวนช้างป่า
ต้นบัว ไปตัวเลย ไปน้อย
ฮะมาฝั่งนี้ มา
ไปบนฝั่งไม่ทำมันบอก
นี่ก็ตัวอะไร ฮะ มีรูปปั้นนะครับ โหแล้วเขาไปแอบทำมันตอนไหนเนี่ยทำไมเราไม่เห็น
เขาทำมาตั้งนานแล้วเราจะไม่รู้หรือเปล่า
โอ้
แต่ทำได้ดีมากเลยนะ
อ๋ออ้อนนี่อันนี้เป็นทางเข้า นี่ทางเข้าเข้ามานี่ ต้องเข้าฝั่งนี้ก่อน นี่เข้ามานี่ก่อน เราจะเข้าทางไหนเราเนี่ย
มาเข้าผิดทาง
เองเข้ามาทางไหน เข้ามาข้างหลังเนี่ย
การ
ไปออกไป
พักให้หน่อยค่ะ
จำลอง ของช้าง
ไปดูไหม
ว้าว
อยากจับทำไมลูก
ว้า ว
อยากจับ
อย่าไปจับของไอ้นี่ของพี่เขา
ไม่
ว้าว
อยากจับ
เขาไม่ให้จับให้ดูเฉยๆค่ะ หนูจะจับได้ไหมลูก
ได้
สวยมาก
ไม่ได้
ตัวละกี่บาทเนี่ย
ไปทางออก
เขาปั้
เดี๋ยวดูก่อนลูก
นได้เหมือนมากเลย
ได้ไหมคะ
ปั้นได้สุดยอด
ต้นบัวจับได้ไหม
จับนะ
จับไม่ได้
ไม่ไง
เท่าเดี๋ยวปะ
คนแม่
เดี๋ยวผมลองดูก่อนมันเป็นอะไร
การคล้องช้างลูก
อ๋อไฟเบอร์ การคล้องช้างนะจำลองการคล้องช้าง
ช้าง
เขาจับช้างลูกคล้องช้าง
ฮะ ปะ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 
คล้องช้างต้นบัวเจอหยัง
ไหนไก่ไก่อุ่มไก่ไหม
โอ้ ต้นช้างเจอไก่
เอา
ไก่กินยังลูก
ควานช้างเจอไก่ อ่ะไป
ไก่กินยังลูกบ่ไปเลยวันนี้
ว้าว
ต้นบัวลูก
สวยมาก ว้าว ว้าว
ไปเลยพ่อลูกนะ
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวจะเข้าไป
ไม่ยัน
อุ้ย
จับเบิ้
เออ
ช่างนั่งเก้าอี้
ว้าว
โอ้
โอ้โหดูวาดนี่เขาวาดรูปใส่ พื้นเลยนะครับ
เขาให้เหยียบได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเหยียบได้หรือเปล่า
ได้แหละมีรอย
แม่ป้า
โห วาดจนลอกอ่ะ <laughs> วาดจนเปิดจนลอกแล้วพี่น้องแสดงวาดนานแล้ว ครับ
ซิกเนเจอร์
โอ้โห ดูครับสุดยอดมากสวยมากสวยมาก
ป๊าป๊า
อันนี้เข้าไปได้ไหม
ว้าวเข้าไปได้ ดูฮะตรงนี้ดูตรงนี้มีช้างเล่นทรายนะเขาทำเป็นทรายเป็นดิน
มาเข้าไป
ทำสวยมากตรงนี้
อุ้ย ใช่ที่เดิมที่เราเดินไปไหม ไปเดินเข้าไป
โอ้ วันนี้ก็เป็น
เดินมาดูข้างใน
ช้างศรีลังกานะครับฝั่งนี้ ช้างศรีลังกา นี่ก็เป็นต้นไม้ความรู้นะครับ โอ้โห สวยงามมาก
อยู่แป๊บนึง
อ๋อ มาดู
โอเคโอเค
กลัวพ่อหายนะคะ
ดูอะไร
ต้นบัวกลัว
เฮ้ย
โอ้กลัวไหม
ว้าว เขาไปวะ
โอ้พ่อมียีราฟ
ไป
ว้าว
ไหนยีราฟไปไหน
ช้างทั่วโลก
ไม่น่า ไปถึงโคราชแล้วมั้งแม่ว่า
มาแถวนี้แหละ <laughs> ว้าว
ไหน ต้นบัวกลัว
เฮ้ยโอ้โหมีจำลองกระดูกด้วยเนี่ย
ไปเดินไปไปไปกันเดินกับแม่
นี่อะไร
ไปต้องกลัว
สัมผัสผิวช้าง
โอ้แม่ คุณไม่อยู่
สัมผัสผิวช้าง
คืออะไร
อันนี้ ฟันช้างมีฟันช้าง
ขาช้างกระดูกขาช้าง
มี กะโหลกช้าง
พ่อมันมีอันนี้ให้ด้วย
มี
ช้าง
งาช้าง
ไอ้จิ้มได้เหรอ
ของแท้วะเนี่ย
เอาพี่จิ้มเป็นเหรอนี่ไงช้างเกิด
อันนี้ทำขึ้นมาใหม่
โอ้ คุณจิ้มได้อยู่
พี่บัวรู้จักจิ้มด้วยนะไอ้จิ้มได้
อ๋อ
อันนี้ล่ะ
พ่อเจ๋อ ไอ้มันคือกระดูก
อันนี้ก็น่าจะทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะครับ
มันมีกระดูกหัวอยู่ตรงนี้
ตัวนี้
ไหน
ดูฮะ งาช้างสายพันธุ์ asia เอาจำลองเขาเรียกว่าจำลอง งาช้างสายพันธุ์ asia อันนี้
ฟังลูกฟัง
งาช้างสายพันธุ์แอฟริกาจำลอง
กลัวมันอยู่ในเกม
ฮะ อ๋อ เล่นเกมเหรอครับ มักบ่ โอ้ญาติ
ไหนไหน
ฮะ
ไหนย่านตรงไหน
ญาตินี่เดี๋ยวญาติง่วยเลย งัว เห็นงัวไหม นะ เห็นงัวไหมลูก
อะไร
ฮะ อันนี้เอียงนี่ เยื่อมูลช้างกระดาษ เอาไปทำเป็นกระดาษ
นี่อะไร
กระดาษเอาทำเป็นกระดาษ
นี่อะไร
อันนี้กระดาษ
ไม่ละ
นี่น่าจะเป็นต้นอะไรนะ
ไม่ลงไปอ่ะพ่อ
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยนะ เบาบับเบาบับอะไรทุกอย่างนี่แหละ ต้นนี้นะอยู่แอฟริกา ครับลำต้นใหญ่
พ่อปะ
ฮะ
ไปนี่ไป
โอ้
ต้นไม้ไทยพ่อไปทางนี้
ต้นไม้ไทย
ต้นไม้ อ่ะปะ
พ่ออะไรเต็มตัวเลย
ง่าสร้าง
พ่อหนูแบตหมดดูเครื่องไหม
พ่อ ปะ มาทางนี้พ่อ
อ่ะปะ
ทางนี้
มาดูช้างดึกดำบรรพ์ ว้าวเอ้า กลับมาที่เดิมนี่หว่า กลับมาที่เดิม
ช้าง
สร้างอยู่ใส
ไม่บอกว่าไม่มีไดโนเสาร์เลย
ว่านั่นแมนช้างเป็นไดโนเสาร์ นี่ก็เป็นลายนามนะครับมูลนิธิ ดร.เทียมโชควัฒนา นะครับรายชื่อบริษัทที่ร่วมบริจาค การจัดทำพิพิธภัณฑ์ช้างจังหวัด surin โอ้โหนะครับมีแต่4 ล้าน 4 ล้าน 3 ล้าน 2ยอดรวมทั้งหมด 33,557,020 บาท ครับ เป็นมูลนิธิ
70 ปีคืออายุ
อันนี้เขา
พ่อ พ่อ
ฮะ
ช่าง
เขาจำลองขึ้นมาครับ โอ้โห ทำเนียบช้างที่ได้รับการไถ่ชีวิต อ๋อนี่เป็นช้างชราไงที่ เขาเอามาเลี้ยงไว้ ข้างๆตรงที่เราไปขายหญ้า นะฮะ ก็เป็นโครงการเอารักช้างกลุ่มบริษัทในเครือสหพัฒน์ เราไปไถ่ชีวิตมา อันนี้ก็จำลองตรง วัดป่าอาเจียงมา
อาช้างร้องยังไง
มี กระดูกช้างเลยนะนี่
บัวบานบัวบาน no no no
มันเป็นกระดูกช้างเลยโอ้
บัวบานมานี่ ไม่ทำแบบนั้นลูกไม่ทำไม่ทำ
หมุนได้เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
หมุนแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ได้ลูกไปหมุนหมุนอีก
แล้วมันเป็นอะไรอ๋อยังไม่เสร็จเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สั่งหอ
โอ้ สร้างให้เหรอวะเออ อ่ะไปเรา วันนี้เรามา
มีเสื้อไหม
ที่
มีเสื้อเบบีไหม
ร้านขายของ ที่ระลึก
มันมีเสื้อเบบีไหม มีของเด็กไหมคะเสื้อ อันนี้นะ
เอาเอา เอาเอา จะไปเล่นจะไปเล่น ไปเอาไปเอาไปไปไปเอาไปไป ไป โอเค
พอจะไปทางอื่นด้วย
โอ้เขาเป็นแผ่นพี่พันช้างแป๊บเดียวกลายเป็นช้างครับ
ทางอื่นด้วย พอไปเดินนี้ด้วย ไม่
และแล้ววันนี้ก็หมดเงินไปประมาณ 300,000 บาท
พ่อดูเพื่อน
ดักเอียง สรุปแล้วครับ signature ก็คือร้านของเล่น ยิ่งมีร้านของเล่นมากเท่าไหร่ยิ่งดึงเงินเข้าได้มากเท่านั้น
พ่อแม่อยากเล่นคน
ไปทางนี้ดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แม่อยาก แม่สนุก